แตกหนึ่ง
หัวร้อนเว้ย
ตัวแคน
WR5 เว้ย มีเยอะเว้ย
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นเล่นโนดอปอยู่พี่
เพลงก็เอาไส้เฮียกูเขิมจะหลับอยู่ไอ้สัตว์ น่ะ โอ้
อุ้ยอย่าช้ากูแล้ว
นี่มือซ้ายตัวปิดนั่นน่ะ
ตัว
น่ะ
เปิดเด้
เขาเก็บหมดเลยเขาเอาของแรงลงมาสงสัยเขาจะหัวร้อน
มามึงมาดิ
โอ้เฮ้ย
ควายโง่ตาย
เอาแล้วครับเราล้อไหลล้อไหล
แป๊บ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 ไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกัน
โอ้
เพื่อนกันเพื่อนกัน
หัวโลดดิเออควายตายไปขอบใจที่เอาของให้
แอบแอบแอบที่มันยิงกูตาย เอ้ย ชัก ชักแม่งชักไปก่อนเฮ้ยชักไปก่อนชักไปก่อนชักไปก่อน
โอ้ ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โหเต็มกระบาลเฮ้ยไอเคตายยังวะ ไอ้พวกกัน ทั้งนั้นแหละ มึงก็ด้วยใช่ปะ เอาดิก่อน เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเรานั่นน่ะเออ อ๋อไอ้เฮียมันยิงกูทำไมอะ พูดไม่จำว่าเราเพื่อนกันทั้งนั้นไอ้สัตว์ ของแหลอยู่ข้างหน้าไปเอาดิ มึงมายิงกูทำไมเนี่ยมึงได้ยินเสียง AK ไหมน่ะ น่ะ มึงได้ยินเสียง AK ไหมมึงวิ่งเข้าไปดิ มึงได้ยินปะน่ะ ปืนไฟไอ้สัตว์ เออยิงมันเข้าไปดิ เอาไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้สัตว์เอ้า มึงยิงมันดิ เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ได้วิ่งหนีก่อน กูบอกให้ไปยิงได้กูได้เอแล้ว สัตว์
ชาร์จก็ได้นะ
ไหลไฟอะ ของแหลใช่ไหม
เจอกูรับ
ชาร์จ ชาร์จชาร์จชาร์จ